วันนี้ก็ได้รับมอบหน้าที่ให้เป็น ให้การต้อนรับทุกท่านนะครับ ฝักไหนที่แก่นะครับเขาก็จะหลุดร่วงลงมาแล้วก็ปักที่พื้นที่เป็นดินเลนแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้เลยที่มีอยู่ในบริเวณนี้นะครับก็คือปลากระบอกนะครับปลาตะกับทะเลนะครับ ปลาตีนนะฮะ
ปลาเข็ม
ปลาตูหนา
อ๋อปลากระหุง
ปลากระทงเหวนะครับที่ที่เราจะปลากระทงเหวเนี่ยก็เหมือนปลาเข็มแต่เราเข้าไปข้างในเนี้ย
ปลาตัวเนี้ยเป็นอยู่
ปลา ปลากระทงเหวเนี่ยมันจะตัวใหญ่นะครับถ้าเกิดเราเห็นในทะเลอะไรต่างๆแต่ที่เนี่ยมันจะเป็นเขามามาเพาะมาไข่ไว้จะเห็นตัวเล็กเหมือนปลาเข็มต้นไม้ที่ตรงนี้ที่เห็นใกล้ๆเลย เอ่อเรียกเรียกว่าต้นฝาด มีอยู่แค่สองต้นนะตรงนี้ครับฝาดดอกแดงแล้วก็ฝาดดอกขาวนะครับลักษณะความแตกต่างต้นเหมือนกันแต่ ถึงเวลาออกดอกนะครับฝาดดอกแดงก็ออกดอกสีแดง ขาวก็ออกดอกสีขาว
เดินไปดูได้ไหม
นะครับ
ได้
ทำเป็นไม้ประดับได้นะครับ ฝาดดอกแดงกับฝาดดอกขาวครับอันนี้ ฝาดครับแล้วก็เอาเปลือกเขาเนี่ยเอาไป
เอ๊ะ
ไปย้อมจีวรนะครับสีฝาด
ไหน
เมื่อกี้มันลงเข้าไปในหลุม
อันนี้ข้อฝาตีนครับส่วนทางด้านซ้ายมือที่เห็นเป็นแท่งๆที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือรากนะครับเป็นรากของ แสมทะเลนะครับเพราะว่า รากเขาจะต้องอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับเขาจะต้องแช่น้ำอยู่ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันดังนั้นเขาต้องสร้างรากมาให้หายใจได้นะครับก็พยายามให้อยู่เหนือน้ำ อ๋อปล่อยเอาไปปล่อยปูครับเป็นตอนนี้เป็นที่นิยมมากเลยปล่อยปู เดี๋ยวพรุ่งนี้มีพักมาเลยครับ
โอ้โห ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มาก
นี่ เอาแป้งหายแล้ว
รองเท้าทำไมรองเท้าหล่นไปเอาไม่ได้เลยนะ